สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้กรงนะครับกรงเนี้ย เป็นกรงดักพังพอนนะครับ ดักพังพอนได้ ดักอีเหียนได้ และดัก สัตว์ได้หลายชนิดนะครับ วิธีการใช้กรงนะครับ ถ้าลูกค้าได้รับกรงไปแล้วนะครับ ผมจะ เอาสลักตัวนี้นะครับ ผูกมัดไว้ไปไปกับกรงแบบนี้นะครับ เอาเชือกมัดไว้ พอเราได้เสร็จเราเอาสลักตัวนี้ออกมา เราก็สอดนะครับ สลักเนี่ยครับตัวผู้เนี่ยครับมันจะเป็นเกลียวอยู่นะครับ เป็นเกลียวอยู่ สอดเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุน หมุนเข้าไปกับน็อตตัวเมียนะครับ ที่ผมทำไว้ให้หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปได้ระดับหนึ่ง แล้วไอ้เหล็กตัวนี้นะครับ เวลาหมุนเนี่ยให้เหล็กตัวนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ให้อยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับ อยู่ข้างนอกแบบนี้ อย่าให้มันมาอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ อย่าให้อยู่แบบนี้นะครับ อยู่ข้างในแบบนี้ผิดนะครับ ให้มันอยู่ข้างนอกแบบนี้ แล้วก็หมุน หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลย สักประมาณสักเกือบครึ่ง ครึ่งน็อตนะครับ ครึ่งครึ่งตัวผู้นะครับ โดยประมาณนี้ แต่แต่สำคัญเนี่ย เวลาหมุนเข้าไปแล้วเนี่ยครับ ให้เราโน้มสลักลงมานะครับ ให้โน้มสลักลงมาดูว่า เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันถ้ามันติดตัว ยู ตัวนี้เราก็หมุนเข้าไปอีก แต่ถ้ามันพอดีแบบนี้แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ เราก็ยกขึ้นมาแล้วก็เอาปลายเหล็กนะครับคล้องไว้หมิ่นๆแบบนี้นะครับคล้องไว้หมิ่นๆแบบนี้นะครับ เวลาพังพอนนะครับเราเอ้ย แนะนำช่องนี้ด้วยครับ มันจะเป็นช่องใส่เหยื่อปิดเปิดได้นะครับ ปิดเปิดได้ อ่าบางที ถ้าเราไปดักเนี่ยครับ บางทีเราก็เอาลูกไก่นะครับ หรือไข่ไก่เน่าก็ได้ ลูกไก่ก็ได้ ถ้าเอาลูกไก่เราก็เอาลูกไก่วางในนี้ได้เลย แล้วก็ให้เหยื่อให้น้ำลูกไก่ในนี้ได้เลยนะครับ ทิ้งไว้เป็นวันได้ วิธีการดักเราก็ธรรมดานะครับ ฝั่งหนึ่งเราก็วางติดกับ กำแพงหรือติดกับหญ้า ป่าก็ได้ครับ หรือทำไม่มีเราก็เอากิ่งไม้มาวางอำพรางไว้นะครับ กิ่งไม้อำพรางไว้ข้างๆด้วยนะครับ แล้วก็เอาใบไม้แห้งมาโปรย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 ในพื้นนี่ด้วยนะครับ เพื่อให้มัน อำพรางตามของมันนะครับ เวลามันวิ่งเข้ามานะครับ พังพอนวิ่งเข้ามานะปกติมันจะวิ่งรอบก่อน วิ่งรอบก่อน มันเข้าไม่ได้ มันเข้าได้ฝั่งนี้ มันก็จะวิ่งเข้าไปแบบนี้ มันก็จะมาเหยียบเหยียบแผ่นเหล็กสลักตรงนี้นะครับ นี่ครับ เข้ามาใกล้ครับ เผื่อ พี่ๆน้าๆเขาไม่เห็นนะครับ สลักตัวนี้ที่ผมตั้งตั้งไว้นะครับ พอมันเข้ามาเหยียบสะกิดนิดเดียวนะครับสะกิดนิดเดียวนะกับดักก็จะทำงานแบบนี้เลยนะครับ ประตูก็จะปิดลง แล้วไอ้เหล็กตัวนี้มันก็จะเข้าลงมาแบบนี้นะครับ ลงมาแบบนี้ มันก็จะออกไม่ได้นะครับ ออกไม่ได้นะครับ เราก็จะได้ตัวเป็นๆเลยนะครับ เอ่อสำหรับ ท่านใดที่เจอพังพอนหรืออีเหนเนี่ยครับ ไปรบกวนเล้าไก่ของท่าน ไปชอบขโมยกินไก่ของท่านนะครับ กินลูกไก่หรือกิน อะไรก็แล้วแต่ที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 ่มันสร้างความรำคาญให้เรานะครับ สร้างให้ทรัพย์สินเราเสียหายนะครับ เอาตัวนี้ไปดักดักไว้ได้เลยนะครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ความ กว้างยาวของกรงนะครับ ยาวอย่างเงี้ยครับหกสิบห้าเซนนะครับ กว้างคูณยาวคูณสูงเนี่ยยี่สิบห้าเซนนะครับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะครับท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับกรงใบนี้นะครับพร้อมส่งเลยเจ็ดร้อยแปดสิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับพร้อมส่งเลยเก็บเงินปลายทางได้เจ็ดร้อยแปดสิบบาทโทรมาสั่งได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้านะครับหรือทักไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้ครับเบอร์นี้ผมก็สมัครไลน์ไว้เหมือนกันเป็น ไอ ดี ไอ ดี ไลน์เลยนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้าใช้งานได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งดักพังพอนนะครับแต่กรงนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มันไม่ตายแล้วก็ไม่หลุดง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่ง เป็นคืนนะครับ เป็นคืนเป็นบ่วงนี่แหละครับ จะมีชุดแบบนี้ห้าหลักนะครับห้าหลักเป็นงาน เอ็น นะครับเป็นงาน เอ็น ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ เอ็น ร้อย เอ็น เบอร์ร้อยยี่สิบไม่ขาดนะครับมี <coughs> บางท่านถามว่าขาดไหมไอ้พังพอนเนี่ยมันไม่ขาดแน่นอนครับเราปักไว้ในดินอย่างเงี้ย ปักลงไปอย่างเงี้ยให้ห่างพื้นนะครับให้ห่างพื้นอยู่ประมาณสามนิ้วแบบนี้นะครับ มันจะเข้าคอพอดีเลยครับถ้าเป็นพื้นเนี่ยห่างพื้นอยู่เนี่ยมันจะเข้าคอพอดีพังพอนที่มันไม่ขาดเพราะว่าพังพอนเวลาติดแล้วมันไม่กัดมันจะหมุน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 เนี่ยประมาณนี้ครับ เอ่อ ห้าหลักนะครับมันจะมีห้าหลักถ้าห้าหลักเนี่ยชุดเนี้ยถ้าเฉพาะ บ่วงดักเนี่ยห้าหลักเนี่ยหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับชุดเนี้ยหกร้อยบาทพร้อมส่งแต่ถ้าท่านจะเอาไอ้ลำโพงด้วย เมมเสียงด้วยนะครับลำโพงด้วยเมมเสียงด้วยเนี่ย อ่าเราก็จะมีเสียงพังพอนอยู่ในนี้เรียบร้อยนะครับ ทั้งชุดเนี่ย พร้อมต่อชุดพร้อมต่อเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเอาไปถึงก็ดักได้เลยเปิดเสียงกดปุ่มตรงนี้ ใช้ได้เลย
Music.
นะ ฮะ เสียงพังพอนดักพังพอนไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดแรงนะครับเปิดกลางๆพอแล้วถ้าเปิดแรงผมไปดักแล้วมัน น่าจะตกใจหรืออะไรสักอย่างมันวิ่งมา ได้ ประมาณทักสิบเมตรอ่ะมันก็จะเกิดความกังวลอะไรสักอย่างมันก็กลับคืนไปนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยเข้ามาถึงบ่วงเราเท่าไหร่เปิดกลางๆเปิดให้พอเหมือนกับธรรมชาตินะครับไม่ต้องเปิดให้จนเสียงลำโพงมันแตกมันมันไม่ค่อยเข้านะครับแต่ถ้าเปิดกลางๆแบบนี้ประมาณเนี้ย ก็จะเข้าดีนะครับววิธีวางลำโพงก็วางใกล้ๆกับหลักอย่างนี้เลยนะวางใกล้ๆแบบนี้นะครับวางใกล้ๆประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เอา กิ่งไม้หรือหญ้ามาปิดลำโพงไว้นิดนึงแค่นั้นเองครับ ก็ เรียบร้อยแล้วแล้ว แล้วก็นั่งแอบดูเลยว่ามัน ติดหรือยังนะครับประเด็นหนึ่งคือ งดดูดบุหรี่ขณะการต่อนิดนึงนะครับมันได้กลิ่นบุหรี่แล้วมันชอบหนีครับที่ผมไปดักนะครับเวลาเราอยู่เหนือลมเนี่ยมันมันมันจะจะฉลาดเหมือนกันได้พังพอนเนี่ยครับมันจะไม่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 ค่อยเข้านะครับวิธีการดักก็ง่ายนะครับแต่ถ้ามีเยอะๆมีตัวเยอะๆนี่ไม่เหลือครับเข้าติดสองติดสามตัวก็มีครับเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้บ่วงหนึ่งเนี่ยครับมันต่อได้หลายตัวนะครับกว่ามันจะเสียหายเนี่ยเป็นสิบสิบตัวแต่ไอ้ มันจะมาเข้าบ่วงเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับมันสลับกันเข้านะครับเราก็มีชุดซ่อมแถมไปให้ด้วยนะครับ ทั้งชุดเนี่ยทั้งชุดเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับชุดพร้อมต่อ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งมีเก็บปลายทางนะครับท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า นะครับหรือทักไลน์มาก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ครับในช่อง YouTube ของผมมี มีทำขายหลายอย่างนะครับของผมเป็นโรงงานทำเองนะครับเป็นโรงงานทำเองนะครับเป็นทำเองขายเองครับว่ากันเถอะถ้าท่านใดจะสั่งเป็นงานดักอะไรก็สามารถสั่งโดยตรงได้เลยหรือจะซื้อตามที่ผมทำไว้ให้อย่างพวกพะเนียดอย่าง บ้างรันอย่างพวก กรง แมวกรงหมากรงดักตัวเงินตัวทองอะไรที่ผมทำให้หมดในช่องมีมีหมดทุกอย่างเลยนะครับมีหมดทุกอย่างกดเข้าไปติดตามหรือกดเข้าไปชมได้เลยนะครับมีหลายอย่างเวลามันสร้างความเดือดร้อนให้เราเนี่ย มันมันมันเกินมันมันมันเกินที่จะ รับได้นะครับบางที บางคนแมวเข้าครัวรบกวนบ้านเราหรือ นอนบนรถยนต์เราอะไรเงี้ยหลายอย่างนะครับมันมันปัญหามันมันแต่ละครัวเรือนเจอเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันแต่ผมทำ อุปกรณ์พวกนี้ไว้แก้ปัญหาให้ท่านเรียบร้อยนะครับฝากติดตามและกดเข้าไปชมในช่องได้นะครับมีมีมีหลายแบบหลายอย่างนะครับสวัสดีครับ